สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Lucky Piggy หมูนำโชคนะครับ ของค่าย พี จี วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะครับ ขออนุญาตเปิดเสียงให้เพื่อนๆนะ อ่ะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อน ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวคูณสำหรับเกมนี้นะ ตัวคูณคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะ ขอให้เรา combo นะครับ สี่ scatter เข้าหมุนฟรีซื้อได้นะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาซื้อ bet หนักๆให้เพื่อนดูสองไม้นะเพื่อนนะ สองไม้นะครับผม อ่ะ ขอกดก่อนนะ ขอไหลไปก่อนนะ ขอไหลไปก่อน สองไม้หนักๆนะเพื่อน สองไม้ bet หนักๆ มาแรกนะครับผมหลุยแปดหมุนนะครับ สี่ตัวแปดหมุนนะ อ่ะ สี่ตัวแปดหมุนนะผม ได้คิวมาดอกนี้ แม่ เออ ได้คิวกับเงิน เออ โอ้โห จบ รางวัลก้อนโตก้อนแรกมาแล้วครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะ ไปกันต่อ น่าจะหมดแล้วนะ ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นไม้สองไม้สามนะ มันถึงจะแจกเรานะ แต่เราจะซื้อแค่เพื่อนดูแค่สองไม้พอ <laughs> โอเค รางวัลก้อนที่สองมาแล้วครับผม หนึ่งพัน บาท ไปกันต่อ อ่ะ ประมาณนี้ ไม้แรกก็จะขาดทุนนิดหน่อยนะ สำหรับไม้แรกนะ ประมาณนี้แหละ ถ้าไม้แรกนะ อ่ะ ผมอนุญาตกดล้างหน้า สัก สักสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทีนะ หรือให้มันล้างไปก่อน เดี๋ยวมันรู้ว่าผมตั้งใจจะมาซื้อนะ เดี๋ยวมันรู้ว่าผมตั้งใจจะมาซื้อ เออ เออ โอเคครับผม ไม้ที่สองของเราลุยกันเลย แปดโมงนะผม อ่ะ ได้ใบชามาก่อนเลย โถ ได้เซอรี่นะ เซอรี่ เซอรี่น้องกิฟน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน อ่ะ ตัวคูณเห็นไหมครับ ตัวคูณมันคูณไปเรื่อยๆนะ สำหรับเกมนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ เออ คิวต่อ เออ เออ โถ อ่ะ รางวัลก้อนแรกครับผม สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ไปกันต่อ เออ ฮึบ A ได้บอก A หนึ่ง เออ เออ เอาได้บวกหมุนเพิ่มอีกหนึ่งนะเพื่อน เออ เออ อึบอีก เออ โอ้โห รางวัลนี้นะคะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้านะครับผม หมุนสุดท้ายของเรา เอ้ย อีกต้องสองหมุนนะ เพราะเราได้ฟรีนะ อ่ะ เกมนี้ถ้ามันมี เอ่อ ไอ้สเก็ต scatter ไอ้ตัวค้อนลงมานะมันจะเพิ่มหมุนให้เรานะครับผม ก้อนที่สองมาแล้ว ห้าพัน เหมือนกันนะ ห้าพันเก้าร้อยสิบ นะ อ่ะ รางวัลรวมของเราทั้งหมดนะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสอง บาทนะ โอ้โห ไอ้หมูมันให้จริงๆ อ่ะ สำหรับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ